พระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประสูติเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2530 ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อแรกประสูติทรงดำรงพระอิสริยยศหม่อมเจ้า มีพระนามว่าหม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชร มหิดล ต่อมาได้รับพระราชทานพระนามใหม่ว่า หม่อมเจ้าจักกฤษยาภามหิดล จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระราชทานพระนามใหม่ว่า หม่อมเจ้าสิริวัณณวรีมหิดล ภายหลังพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2548 พระองค์สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนจิตรลดา ต่อมาได้สำเร็จการศึกษา ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ภาควิชานฤมิตศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยคะแนนเฉลี่ย 3.93 และทรงได้รับรางวัลนิสิตดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2551 ด้วยมีผลการเรียนอันน่าพึงใจ หลังจากนี้พระองค์ได้ศึกษาต่อระดับปริญญาโท ณ วิทยาลัยสมาคมการออกแบบเสื้อปารีส ประเทศฝรั่งเศส เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระยศพันเอกหญิง ให้เป็นว่าที่พันเอกหญิง พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ พระอาจารย์หัวหน้าแผนก โรงเรียนทหารม้า ศูนย์การทหารม้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงทุ่มเทเรียนรู้อย่างจริงจังในทุกเรื่องที่สนพระทัยจนเป็นที่ประจักษ์ถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านกีฬาด้านงานออกแบบศิลปกรรมที่ทรงรักในปีพุทธศักราช 2561 ทรงรับพระราชทานรางวัลศิลปากรในฐานะศิลปินร่วมสมัยดีเด่นพระองค์ทรงมียี่ห้อเสื้อผ้าส่วนพระองค์คือสิริวัณวรี และมียี่ห้อของแต่งบ้านส่วนพระองค์ชื่อสิริวัณเมซองทั้งนี้สินค้าบางส่วนของพระองค์ได้รับการจดลิขสิทธิ์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาในต่างประเทศเพื่อไม่ให้เกิดการละเมิดหรือลอกเลียน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนตามรอยพระชนกนาคทรงมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแรงบันดาลพระทัยของพระองค์เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ราษฎรที่ทรงห่วงใย ทรงนำศาสตร์และศิลปะการออกแบบแฟชั่นมารังสรรค์งานศิลปะหัตถกรรมไทยเป็นภูษาอาภรณ์เป็นงานศิลปะอันงดงามที่ก้าวข้ามขีดจำกัดไปถึงระดับสากล พระอัจฉริยภาพหลายด้านเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกด้วยพระปรีชาสามารถในการสร้างสรรค์และทรงมุ่งมั่นตั้งพระทัยที่จะสืบสานต่อยอดแนวพระราชดำริ รวมทั้งเพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบรมวงศ์ เมื่อวันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2566 เวลา 14:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ 36 พรรษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา วิชาลัยดอนกอย วิถีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน ณ บ้านดอนกอย ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม ทรงมีพระปฏิสันถานกับกลุ่มเยาวชนและราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการเกี่ยวกับภูมิปัญญาผ้าของบ้านดอนกอย ทอดพระเนตรการเตรียมเนื้อครามและสาธิตวิธีการย้อมคราม ทรงมีพระวินิจฉัยพร้อมพระราชทานแนะแนวทางการพัฒนากรรมวิธี คุณภาพ ลวดลาย เพื่อนำไปต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัย เพื่อเพิ่มมูลค่า และทรงทอดพระเนตรไลฟ์สดการขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของดอนกอยโมเดล ซึ่งมีการไลฟ์ผ่านโอท็อปสกลนครละเบอ จากนั้นเสด็จออกจากอาคารเฉลิมพระเกียรติ เพื่อทอดพระเนตรการแสดงพื้นถิ่นของอำเภอพรรณานิคม ชุดรำผู้ไทย ผลงานอันประจักษ์ชัดทุกพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา นำมาซึ่งความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณจากน้ำพระทัยที่พระราชทานให้คนไทยทั้งปวง